ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องมา เบิงเปิดราคาหน้าคอกครับพี่น้องมื้อนี้มีใหญ่ๆงามๆนะครับพาพี่พาน้องมาเบิงมื้อนี้ นะครับหลากหลายราคาครับพี่น้องมื้อนี้มีแต่งัวงามครับพี่น้องสำหรับผู้มัก กระทบโครงสร้างใหญ่ๆนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวไปพูดจาพูดคุยกับเจ้าของคอกเพิ่นก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะพ่อ
ผมนายทองแดงพลลาบใบอยู่บ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ
ครับผมคุณพ่อทองแดงนะครับผมอยู่บ้านเชียงใหม่
ครับ
ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ
ครับ
มีงัวจากตัวเปิดราคาพ่อมื้อนี้
มีงัวอยู่โคมหนึ่งครับอีกสอง ท้องครับอีกแม่นางแม่หนึ่งครับ
เอาครับหนึ่งโคมแม่ลูกเนาะนะครับผม
สองแม่ท้อง
สองแม่ท้องกับอีกแม่นางพันธุ์ได้ผสมเนาะ
แม่น
นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกกันเลยนะครับผมเอาแม่ที่แรกนี่ซื้อน้องหยังก่อนครับ
ไอ้น้อง หมูครับ
น้องหมูเนาะ
ครับ
นะครับผมเอานะครับเป็นลูกพ่อใดล่ะพ่อนี่
ไอ้เพิ่นก็ว่าลูกไอ้แลมโบทีเค579แล้วครับ
แลมโบทีเค579เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
นะครับอายุจักเดือนจักปีแล้วพ่อ
อายุประมาณใจ4 ปี 4 ปีนี่ละ
ประมาณเกือบๆ4 ปีเนาะ
แม่นครับ
นะครับเคยมีลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับตัวสองในท้องครับ
ครับส่วนสูงหลายปานไหนพ่อแม่นี่
150บวกครับ
150บวกครับพี่น้องนะครับเอาตอนนี้เพิ่นผสมพอได้ไว้ครับ
ผสมไปซีไว้แยกเพศไว้ครับ
ครับผมขอเบิ้งใบนะครับอันนี้ CY 096 Sexing นะครับไฮเฟอร์พัด 75% นะพี่น้องนะครับ CY 096แยกเพศผสมวันที่ 23กค64ตัวท้องแล้วรับประกันท้องให้นะครับผมจูงยางเบิ้งนะพ่อเอาให้พ่อเพิ่นจูง ยางให้เบิ้งจังหน่อยเบิ้งเนื้อหนังแข้งขาเพิ่นนะครับ เอา เบิ้งบาดยางครับพี่น้องนะครับเบิ้งลักษณะการยางของเพิ่นเอารับประกันบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ
บ่มีตำหนินะครับผม
ประกัน
ครับบาดที่นี่ให้พ่อเว้าสู่ฟังนะว่า ราคาติดทองแยกเพศ CY 096นี่ถือว่าเป็นพอหนึ่งนะครับผมที่ให้ลูกเด็ดอีหลีนะครับกับแม่ส่วนสูงขนาดนี้นะครับเปิดร้านไปได้ละพ่อบาทนี้
เปิดไว้อยู่140,000ครับ
140,000 บาทนะครับผม140,000 บาทเด้อครับพี่น้องนะครับผมเอาหางยาวดีส่วนสูง150ขึ้นเอาจูงมาให้คุณพ่อ จูงให้ยางจังน้อยนะครับ หลายคนว่า
เอาพี่มาพี่มา
นะครับง่วงเงินแสนให้ยางให้เบิ้งนะครับว่าบาทย่ามงามเป็นยังไงนะครับผม
มาลูกมา
ตะหนอกแง่เป็นง้อผูพี่น้องนะครับ เอาครับอันนี้ <coughs> เดี๋ยวออกกล้องผู้สาวนั่น <laughs> นะครับแม่ท้องเด้อครับพี่น้องนะครับเอาผูกไว้ได้ก็ได้พ่อนะครับ เอา140,000นะพ่อเนาะ
แมนครับแมนแมน
140,000ราคาห้องยังต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ
ครับ
บ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนะครับขึ้นที่อยู่เบอร์โทรให้นะครับผม เอามาเบิ้งแม่ที่สองนะครับเอาเบิ้งแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
เขาเบิ่งแม่สาวบัด
เบิ้งแม่สาวนะครับผมตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับพ่อ
เพิ่นรู้ว่าลูกซีไว้นี่ละ
ตัวนี้เป็นลูกสาว CY096 เนาะ
มันเป็นสาย
นะครับส่วนสูง150ขึ้นอยู่เนาะพ่อ
แม่ แมนแมนแมนครับแมน
เอาครับประมาณจักเดือนพ่อตัวนี้
งัวประมาณ16-17 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ16ถึง17 เดือนนะครับผม
ครับ
ลูกสาว CY096
แมน
นะครับเดี๋ยวผมทางคุยพ่อนะครับ
แม่เพิ่นเป็นสายฮินดูบราซิล
เอาแม่เป็น ฮินดูบราซิลเนาะก็เลยให้ลูกโค้งสูงใหญ่นะครับสไตล์เดียวกันกับมาโนดฟาร์มครับพี่น้องโค้งใหญ่ๆยังสี่นะครับแต่ท่านที่เคยเบิ่ง
แมนแมนครับแมน
ของมาโนดฟาร์มนะครับนี่ครับสูงใหญ่
ครับ
นะครับแม่นี่นะครับไก่พ่อผสมไปพ่อ
ใกล้แล้วเด้ใกล้เลยเด้ครับมันเป็นแล้วใกล้แล้วเด้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะ นะครับสำหรับผู้อยากผสม
ครับ
โค้งสร้างใหญ่ๆสิไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับส่วนสูงนะครับผมให้150ขึ้นอยู่
แมนครับแมน
นะครับอายุจักเดือนก็พ่อ
17 เดือนครับ
17 เดือนนะครับโดยปกติขันงัวโค้งยังสี่ผสมตอนอายุจักเดือนพ่อ
ห่วยตะเก้ากับ17 18 เดือนกับสมได้เด้
17 18นี่ก็ขึ้นพ่อผสมแล้วเนาะ
แมนครับแมนแมน
นะครับเอาโดยปกติก็เกือบเข้า2 ปีนะครับที่เข้าชน 2 ปีพอดีนะครับ 20 เดือนขึ้นนี่พอดีนะครับเอาบัดนี้
แมน แมนครับ ครับ ครับครับ
ราคาเปิดไลฟ์ไปได้พ่อแม่นี่
ราคาแม่นี่เปิดไว้อยู่13 กับ 5,000ครับ
อ้าว130,000กับอีก5,000เด้อครับพี่น้องนะครับ130,000กับอีก5,000นะครับเอาฝากเบอร์ได้พ่อให้พี่น้องอยากจดเบอร์ไว้นะครับเบอร์โทรติดต่อได้ละพ่อ
093ครับ
093
496
496
4413
4413 นะครับผมเอาเบอร์โทรครับพี่น้องเดี๋ยวใครจบประท่านนะผมขึ้นเบอร์โทรให้ด้านล่างเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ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 เบอร์โทร ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกกันครับพี่น้องบัดนี้ นะครับหลายท่านว่าอยากเบิ้งแม่ลูกนะครับผมครับพี่น้องกำลังกินนมแม่อยู่นะครับ อันนี้แม่ลูกเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นมาเว้าสู่ฟังนะครับ แม่ลูก มาเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องบัดนี้นะครับเอาลูกกินนมอยู่นะครับ
ลูกกำลังกินนมอยู่
<laughs> ลูกตัวที่ไหนเพิ่นละพ่อนี่
ลูกตัวที่สองครับนี่
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับแม่นครับ
นะครับผมลูกแรกผู้ให้แม่พ่อ
ลูกแม่ลูกแรกก็เป็นตัวผู้
ลูกแรกตัวผู้เนาะ
ครับแม่น
อันนี้ลูกตัวเมียครับพี่น้อง โอ้รถแฟนผ่านแล้วพี่น้อง ขออภัยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาลูกพ่อได้ครับพ่อบ้านนี้
ลูกฮุดตันครับ
ฮุสตัน999ครับพี่น้องนะครับฮุสตัน999นะครับผม
แม่นครับ
เป็นพ่อพันธุ์ของหนองแดงฟาร์มนะครับฮุสตัน999เอาลูกกับคุ้มกินนม
เอามีใบมีหลอดครับ
นะครับ มีใบมีหลอดครบพ่ออันนี้แม่เพิ่นผสมพ่อได้ไปบัดนี้
แม่ บาทนี้นี่ครับนี่ครับสมไว้
เอานะครับพี่น้องเอาฮุสตัน999เด้อพี่น้องนะครับตัวลูกสาว
แม่เพิ่นสมไว้อีกแล้ว
ได้จักเดือนแล้วพ่อลูกสาว
ลูกสาววันที่13 14ที่3 เดือน
13 14นี่ครบ3 เดือนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับผมอันนี้ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเขาแล้วเด้อพี่น้องนะครับเฮ็ดเขาแล้วนะครับผม
ไว้
ลูกฮุสตัน999นะครับผมลูก นะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่น ครับ
เอาแม่สูงเท่าไหร่พ่อ
แม่ก็445บวกอยู่ดอก
45บวกอยู่เนาะพ่อเนาะเอาเบิ้งนะครับผม 45บวกอยู่
ครับแมนแมนแมนครับอย่า อย่าอย่า
นะครับ
อย่าอย่า
นี่ลูกสาวป้าพี่น้องลูกงามๆพี่น้องนะครับลูก นะครับฮุสตัน
อย่าอย่า
999นะครับเอา บริยานนะครับบริสีดยา
ลูก ลูก
<laughs> เอา
ลูก
บัดนี้ นะครับแม่ผสมอีกไป
แม่ สมแล้วครับสมแล้ว
ใส่พอไดครับบัดนี้
ใส่อเมริกานี่แหละครับ
มิสเตอร์อเมริกา
ข
779 นะครับผมนี่ครับอเมริกา779ผสมในจักมือแล้วพ่อ
องกามปูฟาร์มนี่แหละ อย่า ไว้สมไว้ ได้รอบแล้วครับ
เอาได้รอบนึงแล้วเนาะพ่อเนาะ
แมน
ผ่านรอบแรกแล้วเรียบร้อยนะครับหลายไปได้พ่อบัดนี้ราคาเปิดว่าสู้ฟังเนี่ย
ไอ้ เปิดไว้อยู่160,000ครับนี่
100,000กับอีก60,000 บาทครับพี่น้องนะครับ100,000กับอีก60,000 บาทคู่แม่ลูกเด้อพี่น้อง นะครับลูกตัวที่2เนาะ
แม่นครับลูกตัวที่สอง
เอาคันติดทองอีกก็เป็นทองที่ 3 นะครับ
ท้องที่สาม
เอามาเบิ้งแม่สุดท้ายของคุณพ่อนะครับเบิ้ง ลูกแม่ นะครับได้อนาคตเลยครับลูกนะครับคอขาลูกก็ดีตั้งดีนี่นะครับผลงานฮุสตัน999นะครับเห็ดเขาเรียบร้อยนะครับ สาวสวยนะครับ แม่ลูกแดงแป๊ดเลยครับพี่น้องแดงเข้มเลยนะครับ สำหรับผู้อยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงกับมาเบิ่งตัวจริงสักวันนะครับ
แม่นมาเบิ่ง
เอา แม่สุดท้ายนะครับแม่นี่ก็ เป็นแม่ท้องเนาะ
แม่ท้องครับ
แม่ท้องลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกท้องที่สามครับท้องสามแม่น
ท้องที่ 3นะครับเอาใบเบิ่งได้พ่อนะครับเอาท้องที่ 3นะครับ
เอาผสมไว้แล้ว ครับ
เอาใส่ง่วนนอกครับพี่น้อง <coughs> ของกามปูฟาร์มนะครับฟาร์มกับอยู่ ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้องนะครับของกามปูฟาร์มนะครับฟาร์มนี่มาบ่ยากนะครับห่างจากกามปูฟาร์มบ่พ่อ300
แม่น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 
เมตรพี่น้องนะครับ300-400 เมตรนะครับ เอานะครับอเมริกา779นะครับผม HK งัวนอกนะครับจากฟาร์ม
แม่น
HK ของกามปูนะครับถือว่าเป็นอีกพอหนึ่งที่เด็ดเลยนะครับสูงใหญ่โค้งสร้างดีผสมได้จักมือแล้วพ่อ
ไว้ได้เดือนเลยครับได้เดือนแล้ว
ได้เดือนแล้วเนาะ
แม่นครับได้เดือนแล้วล่ะ
เอามือผสมวันที่ 10 พย64นะครับ10 พย
แม่น
64แม่นี่ร้อยเท่าไรพ่อส่วนสูง
ห้วย145บวกอยู่ดอกนี่ก็ได้
เกือบ 150พูนละผมตีตาเปล่าๆนะครับ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
เอานะครับตัวนี้ตัวท้องไหนไปพ่อนี่
ห้วยยังเลยครับยังเลย
อีกจักเดือนอีกจักเครื่องเดือนเนาะ
แม่นอีกจักเครื่องเดือนตัวได้แม่นรอ
เครื่องเดือนตัวท้องได้ นะครับเปิดร้านไปได้พ่อบานนี้
แม่นี่เปิดไว้บ่ไรครับเปิดไว้75
เปิดไว้70,000กับอีก5,000นะครับเอาลูกตัวก้อนเป็นตัวผู้ตัวแม่
แม่นแม่น เป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่นะครับผมเอา75,000ได้ครับพี่น้องนะครับแม่นี่
ครับ
นะครับส่วนสูงให้47บวกเวลาผมเบิ้งเกือบ50พุ่นนะครับ เอางัวคุณพ่อที่นี่ออกจากคอกนี่เรื่องตำหนิรับประกันให้หมดเนาะ
ประกันหมดทุกอย่างครับประกันประกัน
เอาครับเบอร์โทรติดต่อได้หรอพ่อบัดนี้
เบอร์โทรวะ
เอาอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เอาอีกรอบหนึ่งเอา093
093
496
496
4413
4413พ่อแดงบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้อง
แมน แมน
นะครับมักแม่สาวทอง
คันสนใจก็มาเบิ่งหน้าข้อก่อนก็ได้
หรือว่าแม่สาวพร้อมผสมเนาะ
แมนครับ
นะครับหรือว่ามัก แม่ลูกก็ได้นะครับผมเอามักแม่ลูกนี่นะครับซื้อ2ได้3อาจจะเป็นไปได้ผลผสมแล้วนะครับอาจจะซื้อ2ได้3ผู้ละพี่น้องนะครับหรือมักแม่พึ่งผสมนี่ใกล้สิผ่านรอบสิใกล้สิตรวจท้องได้แล้วนะครับผมก็มาติดตามได้น้ำคุณพ่อแดง
แมน ครับครับครับแมนครับ
นะครับเรื่องรถส่งมีอยู่นะพ่อเนาะ
มีครับมี
เอานะครับเรื่องรถส่งกับมีนะครับผมมาหนาคอคนเลี้ยงงัว
ครับ บ่ยาก ครับ
นะครับผมติดตามพ่อเพิ่นมาเลี้ยงมาโดนแล้วครับพี่น้องตะกี้เคยมามักลูก 7K466 อยู่คอกเพิ่นมาขายให้นะครับผมเจ้าสมือไปอยู่ไสบ่ลูก SK466 นะครับ
โอ้ตกไปทางไหนบุ
เอาครับพี่น้องงามนะครับงัวเพิ่นแต่ละตัวเอาจากลาพี่น้องไปสำนีเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องนะครับผมมีกำลังใจผู้ใดยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดไว้นะครับผมคลิปใหม่ๆจากช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานก็จะได้เบิ่ง ได้ท่านนะครับผมจากลาพี่น้องไปสำนีครับผมสวัสดีครับ